แม่วัย 56 ตื่นตี 4ลุ้นเงินหมื่นรัฐแทนลูกพิการตั้งใจเก็บจ่ายค่าน้ำ ไฟซื้อข้าวสารดูแลครอบครัว บรรยากาศรับเงินหมื่นวันแรก 25 กันยายน 67 ที่จังหวัดฉะเชิงเทราผู้สื่อข่าวเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 43/1 ม.8 ต.บางพระอำเภอเมืองฉะเชิงเทราพบกับนางพเยาลูกจันแป้นอายุ 56 ซึ่งเป็นแม่ของนายนพพรลูกจันแป้นอายุ 31 ผู้พิการทางสมอง ออทิสติก โดยนางพเยาเปิดเผยว่าตนเองยังไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว แต่ลูกชายได้รับสิทธิ์เนื่องจากขึ้นทะเบียนคนพิการได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 300 บาทมาก่อนหน้านี้วันนี้พอตื่นขึ้นมาก็เช็คเงินที่รัฐบาลประกาศจะแจกในวันแรกคือวันนี้ตนเองและครอบครัวรู้สึกดีใจมากที่ได้รับเงินก้อนนี้จะได้นำเงินก้อนนี้ไปซื้อข้าวสารอุปกรณ์ทำครัวหมูผักมาเก็บไว้และของต่างๆที่จำเป็นในการยังชีพในแต่ละวันซึ่งเงินก้อนนี้คงใช้ได้อีกสักระยะเพราะตอนนี้ตนเองถูกลดเงินเดือนทำให้ต้องใช้เงินภายในครอบครัวอย่างประหยัดถ้าเงินก้อนนี้เอาไปใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้ก็จะนำไปจ่ายแต่ถ้าไม่ได้ก็จะเก็บไว้ซื้อเครื่องครัวข้าวสารและจะไม่นำเงินไปซื้ออย่างอื่นเลยเพราะสิ่งของพวกนี้จำเป็นที่สุดที่ต้องใช้กินในแต่ละวันข้าวสารถังละ500 บาทหัวหอมโลละ100 บาทซึ่งเงินก้อนนี้ไม่เยอะแต่ก็สามารถเยียวยาประชาชนได้ในระยะหนึ่งก็ขอขอบคุณรัฐบาลและหวังว่าทุกคนจะได้เหมือนกันนางพเยาเปิดเผยต่อว่าเงินก้อนนี้ที่ลูกชายที่พิการได้ปกติลูกชายได้เดือนละ300 บาทก็จะเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวสารหนึ่งถังในราคา500 บาทซึ่งตนเองต้องออกเงินสดอีก200 บาทก็ถือว่าช่วยได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่พอได้อีก 10,000 นี้คงจะช่วยครอบครัวของตนเองได้อีกมากและ 10,000 นี้จะใช้อย่างประหยัดและจำเป็นที่สุดขณะที่บรรยากาศประชาชนผู้มีสิทธิ์รับเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลในวันแรกพบว่าตู้ ATM ต่างๆรอบเมือง8ริ้วที่ยังคงเงียบเหงาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนผู้มีสิทธิ์ออกมากแต่เงินสดที่ตู้ค่อนข้างบางตาสาเหตุส่วนหนึ่งคาดว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์กลุ่มนี้อาจจะมีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนในการใช้จ่ายเงินผ่านแอปธนาคารจึงไม่รีบร้อนที่จะต้องออกมากดเงินสดนำไปใช้